ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ LBI แล้วเช่นเคยครับวันนี้จะมาแจกเซิร์ฟ เซิร์ฟนะครับ เอส จี ห้าร้อยนะครับ เราจะมาสร้างให้ดูนะครับ ตรงนี้เขียน เอส จี จุดห้าร้อย นี่ก็ เอส จี ห้าร้อยนะครับตรงนี้ไม่มี เอส จี จุดนะครับ เอส จี ห้าร้อยทีเดียวนะแล้วก็จุด L B S G จุด N E T net นะครับ เราจะมาดูเล่นได้แบบ เน็ตช้าครับ ถ้าเล่นไม่ได้เดี๋ยวผมจะสอน เอส จี สามร้อยนะครับ อ่าคราวนี้ผมจะมาสอน เอส จี สามร้อยครับ เอส จี ห้าร้อยพอดีว่า เน็ตช้าหน่อยครับ G จุดสามร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เอส จี สามร้อยเหมือนกันนะครับก็จะ L B S G จุด N E T นะครับ กดเข้าไปเซิร์ฟเวอร์มาแล้วมาแล้ว เอส จี สามร้อยเล่นได้แล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นเลยนะครับ เข้าไปดูเลยนะครับ วนรอบๆนะครับ เอาเอาเอาบล็อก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  อ่าเมื่อกี้บั๊กครับเกิดการ บั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนขึ้นไปชมวิวข้างบนนะครับไปถ่ายรูปชมวิวนะครับเดี๋ยวผมจะสอนขึ้นไปนะครับ มาทางนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปดูใน YouTube อะ เพื่อนผมสอนมาครับถ้าอยากขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนั้นนี่ต้อง ขึ้นไปหลักๆนะครับขึ้นไปทางนี้นะครับ เนี่ยครับ ขึ้นไปทางนี้ครับ ผมก็เห็นใน YouTube ครับ เนี่ย แอล จี เค สอนผมขึ้นมานะครับ แอล จี เค สอนผมขึ้นมานะครับ อุ้ยออยตกเลย ขึ้นได้เลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยชมวิว แต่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  แต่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  แต่แต่ แต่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  อ่าเราจะไปพาทัวร์เซิร์ฟนะครับไปรอบๆ ไปดูรอบๆกันดีนะครับ จะลงไปรอบๆปุ๊บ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  ปุ๊บปั๊บ จะพาไปดูตรงนั้นนะครับ ก็ได้มาถึงนี่เราจะมาเล่นเกมกันเลยครับ โอ้ยตกให้ผมขึ้นไปถึงก่อนนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงครับโอ้โห กว่าจะขึ้นได้นี่ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมขึ้นไป ยี่สิบกว่ารอบยังขึ้นไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ก็มาแสดงแสดงชมวิวเอาลงไปไม่ได้ เสือกลงไปไม่ได้ ลงทางนี้ดีกว่าอีก อ่าวันนี้ผมก็ได้มาจบเพียงเท่านี้นะครับ นี่ครับขอบคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเพื่อชมคลิปใหม่